เออสิทธิ
Shut up shut up shut up shut the fuck up
เฮ้ยบอกตัวมึงเองเถอะไอ้เหี้ย
ดูเหมือนว่าน้องกล้วยหอมจะด่ากรรมการนะครับ
เปล่า
ดู
เปล่า
ใจกล้าใจกล้าเกินไป
ทีมกูดิ
โย่
แล้ว
บานาน่า
มึงเป็นเหี้ยเลย โอ้ยดูทีมทีมพวกแพ้หมดเลย
โอ้
reset รีรี reset
เฮ้ยเฮ้ยสปาร์ต สบาเตียน
M A C T H เฮ้ยเฮ้ย
ปาลัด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 
ตู้เลยไอ้ตัว
เฮ้ย
ปาลัดปาลัด
ตู้เลย
เอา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 
ปาลัดปาลัด
ดูเหมือนว่าน้องกล้วยหอมจะไม่พอใจกับการ
เฮ้ยขอคนแรก
โอ้ยดูดิ
แข่งขันครั้งนี้นะครับ
อุ้ยดูดิเขาลุมผม
เฮ้ย เฮ้ยขอคนแรกผมขอคนแรกขอคนแรกผมไม่ตาย
กรรมการให้ใบแดงเลยนะครับให้ใบหมดไปเลยครับมีอะไรใบก็ให้ไปหมดเลยนะครับ
เอาเอาใหม่เอาใหม่ผมผมลงใหม่ผมลงใหม่มา
เฮ้ยขอคนแรกขอคนแรก
ให้นิ้วกลางด้วยนะครับ fuck you fuck you
มามา
โอ้
มาสามสองหนึ่งโกครับ
อะไรนะครับเขาอยากกินไมโลนะครับผม ไมโลไม่มีในสนามแข่งนะครับ ดูเหมือนว่าน้อง gunzy ก็ยี่แต่จะมีไฟมากเลยนะครับร้อนแรงจริงๆเลยนะครับผม
โอ้
น้องเบของเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
ยเชี่ยว
หมอยอันแหลมคมต้องเจอกับกล้วยหอมจอมสน
จะสมจะคีไปซ้ำ
โอ้ยเฮียเลือดเท่าติงหมากูไปตายไม่ตายไอ้สัส
เลือดถ้าติงหมาแต่ก็ไม่อาจเลือก
เอง
เฮ้ยเซบาสเตียนไปเก็บดิ
เฮ้ยมึงมึงลงมาทำไมไอเออ
เฮ้ยส่งเซบาสเตียนเซบาสเตียนใหญ่ไม่เอาไม่ไม่เอาลงกูลงกูลงซอนนะกูลงซอนนะ
อยาอยาห้าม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 
นะ งั้นก็ส่งเซบาสเตียนไปอ่ะคุณก็ได้
ร้อนนะเนี่ยนี่สิทธิพลร้อนแรงเนี่ยสิทธิ
ลงไปเลย ลงไปเลยคุณสิทธิพล
ส่วนเก้าแปด
คุณร้อนแรง
เขาอยากจะลงเนี่ย
คุณก็ลงไปสิก็ลงไปสิคุณ
เห็นไหมเนี่ยเห็นดูดูนะ
คุณก็ลงไปสิ
เอาเอาโอเคผมลงนะ
ใครโอ้ยโอ้ยลุมลุมลุมโกง
โอ้ยโก
ไม่ไม่ไม่มาในนามของสิทธิพลนะผม เฮ้ยเป็นคนลุก
เราอยู่กับท่านสิทธิพลสิทธิเจนันข้าวมันไก่ครับผม
เฮ้ย
ไหนทำไมสิทธิพล
ไอ้รอ
ไปตรงนี้โน้ทุ่มไป
skill รอ skill รอ
โอ้เชี่ย
เซบาสเตียนลงไปเก็บ
โอ้เชี่ย
โอ้สิทธิพลแพ้โอ้จบละ
อุ้ยรอรอ skill รอ skill
รอ skill ดิพี่เป้พี่เป้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแพ้
เออพี่กำลังรออยู่
สิทธิพล
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ยเหลี่ยมเตอร์เลย
พี่กำลังรอ skill อยู่แป๊บนึงใจกด
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมโคตรไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปจัดการคนละ
เอาได้ไม้สีฟ้าจัดการนี่เอาเลยเมื่อกี้มันฆ่าผมน่ะ อย่าให้ในนามของสิทธิพลต้องเสียเปล่า
โอ้ยผมแตกเร็วเร็วลงลงลง
โอ้โหแตกมาแล้วครับโว้ย ไปเป้ฮะ
ไปเดินเขาทีม
ก็คงเป็นใจเหมือนผมนั่นแหละ
ทีมพวกคุณอะเหลี่ยมเหลี่ยมเตอร์ทีมคนล่าสกิลทีม
พี่เป้นักคลินมาแล้วพี่เป้นักคลิน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมเฮ้ยชิบหายแล้ว
จำได้ไหมวันแรกที่คุณเกิดมาคุณร้องไห้
ไอ้เหี้ย
จำได้ไหม
ไปมาแข่งกันหน่อย
มันเสียความหมายว่าคุณจะก้าวต่อไป
วันแรกที่แจ็คเกิดมา แจ็คเห็นกุลเป็นคนแรก
ในโลกใบนี้
กุล
ใช่ไหมคุณ
กุลอยากจะบอกว่ากุลเป็นพ่อแจ็ค
อยากจะลองลองเลย ร้องไห้ ลองออกมา
เป็นเฮียเลย
ทีช่วงจับ
คุณจะเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย
จะ
โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้
ไปคนนึงไปดิใครจะไปพี่แจ็คไป
โอ้ยไม่เอา
ใครจะไปเฮ้ยใครจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอพี่
ไปดิ
โอ้ยถ้าผมลงมา
เป้อานนท์กูมึงเจอพี่เป้อานนท์กู
เฮ้ยพี่แจ็ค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 ไปนึงพี่แจ็ค
เรียน
ให้ ให้ซันลงกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงพี่ก็เก็บหมดอ่ะ
โอเคครับ
พี่ลงพี่ก็เก็บหมดอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
เอาซันลงไปกัน
เฮ้ยอย่าทะเลาะ
นี่ไง
ซันซันลงไป
เฮ้ยอย่าทะเลาะวิวาทกันตรงนี้ครับผมขอร้องนะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
นิโม
ไอ้ข้าง
นี่
นิก
ข้างบนมันทำอะไรกันวะไอ้เหี้ย
นี่
แล้วพวกมึงจะโอ้ยไอ้เหี้ย กูแล้วยังชอบเลย
แม่ ทุกคนครับผมดู
เฮ้ยเฮ้ยพี่เป้พี่เป้สู้เข่าเป้อานนท์สู้เข่าครับ
เออ เออ
ทำร้ายข้างสนามครับ
ข้างข้างบนข้างบนเขาทำอะไรกัน
ผมโดนทำร้ายข้างสนามครับ
ตีกันไปตีกันมาไอ้เหี้ย
ใบแดงครับผมให้ใบแดงครับใบแดง
สิทธิพลไม่ยอมครับสิทธิพลจะไม่ยอมครับผม ขึ้นมาแล้วนี่แน่
ตลกอ่ะ
นี่แน่นี่แน่ สิทธิพลวิ่งครับสิทธิพลต้องหนีต่อไปนะครับอาจจะรอดโอ้พระเจ้า
นี่
อุ้ยคอมโบพลาด
โอ้เฮ้ยอยาอยาขอร้องละ
นี่ไง
โอ้
นี่ไงอุ้ยเอาซันนี่ไม่ได้นี่ผม
โอ้ เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ซันนี่เอาปาทัชชี่นี่หว่า
เออสิทธิพลคนช่วยชีวิตคุณไว้ได้นะครับผม
เล่น
เอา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 
สิทธิพลต้องไปก่อน
เล่นเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยไอเชี่ยนี่มาจากไหนวะโอ้ what the fuck โอ้พระเจ้า พระที่โดน
อุ้ยโอ้พลาดยังไงวะ
สิทธิพลต้องเอาไอ้เหี้ยโดน
อุ้ย
ผมทำที่ไหนแล้วผมไม่ได้ทำ
ไอ้เหี้ยโอมทำ โอเคไปแค่ขอชื่อนะครับผม จัดการครับ
นี่ไงนี่นี่
ตายไปครับโอ้ยมีคนข้างหลัง โดนข้างหลังครับโดนไปดิโดนไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย Vermilion Vermilion เฮ้ยเชี่ย Vermilion Vermilion
อ้าว โอ้พระเจ้า โอ้ยตายไปดิ
เฮ้ยมึงมึงไม่ลงอ่ะพี่พี่เป้พี่เป้กูเก็บหมดนะไอ้ห่า
ตายไปดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ทากี้สองตัวนี่เหี้ยดำม่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยจบไอ้เหี้ยจบ
สวยสวยพี่เป้เออนั่นแหละพี่เป้ไอ้แจ็ควัดไก่
เฮ้ยพี่แจ็คยอมพี่พี่แจ็คยอมเหรอไม่เออผมว่ายอมด้วย
โอ้พระเจ้า
เฮ้ยผมจะดูสถานการณ์ให้
เฮ้ยอย่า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 อยู่คนอื่นอย่าอยู่คนอื่น
เล่นเฮียกันใหญ่
นี่ไงนี่ไง โอ้ผมแตกอีกแยะ
มี เออ
เฮ้ยมันหลงป่วนกู ตากูงงแล้วเนี่ยว่าเหี้ยว่าจะจับใคร
เฮ้ย เฮ้ย ตายตายไม่ตายเหี้ยไม่ตาย
นี่ไงตายตาย
โอ้เนี่ยโอ้เหี้ยกูซ่าเล่นดีๆอะโอ้
ตายตายพี่ตาย
แจ็คกี้จะแตกแล้วทุกคนแจ็คกี้จะแตก
โห ไอ้เหี้ย
ลงไปดิ
ผมผมแตกไปแล้วมันมีควายตัวนึงมาควิดผมตายห่าเลยคุย เหี้ย
มามา ไอ้ตามึงมาพอจริงแล้วมา
มาชนะชนะมามามา
เล่นทุเรศชิบหายสกปรกชิบหายมึงอะ
เอาไว้เอาไว้ reset map reset map
อัป ลักษณ์ คุยอะไร
M A D
มึงมันปีศาจไอ้เหี้ยไอ้กระบือ
ไอ้นี่ยิงไม่อะแม่เหี้ย
มามาสามสองหนึ่งเริ่มเอ้ยผมแรกผมแรก
เอ้ยอย่าลงป่วนดิ
ไว้แท็กแท็ก
เดี๋ยวผม
เฮ้ยอย่าลงป่วนดิ
คนอื่น
ว่าเป็นสกิล
ขอ
โอ้ยดูดิผมแรกเลย
โอ้ เอ้าแล้วพี่กูแล้วพี่ขึ้นพี่ขึ้นไปแล้วพี่ลงมานี่คืออะไรเนี่ยพี่
เรียน นายเซนนักเรียน
ก็โดนเส
นายเป็นพวกเดียวกับทุกคนนะ
ผมแรกอะ
นายนายต้องช่วยเพื่อน
เสผมแรก
ดูดิ นายใช้ skill R ดิ
ใครก็ได้เดี๋ยวผมแพ้แล้วนะเตรียมลงเลยครับลงเลย
ช่วยเพื่อนนะ อ่ะอ่ะตายดี
ผมผมรีผม
ลงลงลงไปลงไปทุกคนแล้วจากการเล่นพี่ไม่ลงพี่กลัว